มันจะมีขั้วบวกขั้วลบใช่ไหมนะครับเนี่ย นะครับขั้วบวกเราก็จะหันมาทางนี้นะครับตรงที่เป็นขั้วลบ นะครับขั้วลบตรงนี้เราก็ใส่ตรงสปริงก็คือตรงนี้ ใส่เข้าไป เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย นะครับ นะมีไฟออกเราก็ได้ยินเสียง นะครับก็คือกดลงไปมันก็จะล็อกของมัน นี่ฮะ สวัสดีครับผมนะวันนี้นะครับเรามาเขาเรียกว่าอัปเดตกันนิดนึงสำหรับใครที่ติดนะครับในส่วนของตัวกิ่งนะฮะซึ่งก็ต้องเป็น กิ่งที่อยู่หน้าบ้านนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราใช้ไป นานๆเนี่ยนะครับจุดหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าอะไรครับถ่านมันหมดนะครับวันนี้ก็โอ้ใช้มาน่าจะประมาณ2-3 ปีแล้วนะครับเข้า3 ปีแล้วนะครับก็ เรียบร้อยนะก็คือแบตหมดแล้วนะครับก็คือไม่มีไฟนะฮะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้มีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่ต้องมีเลยก็คือไขควงแบนนะครับผมตรงนี้ต้องมีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเอ๊ะ มันใช้อย่างไรนะครับแล้วก็สิ่งที่จะต้องเตรียมอีกตัวหนึ่งนะที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือตัวนี้นะก็คือเรื่องของตัว ถ่านนะครับผมนะตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เราจะมาใช้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง ถ่านตัวนี้นะครับเป็นขนาด 23 แอมป์นะครับนี่ฮะ ก็ เป็นในส่วนของตัว ก้อนนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับลองไปดูนะครับเป็นถ่าน 12 โวลต์นะครับของ GP นะหรืออาจจะของรุ่นอื่นนะครับมันเขียนว่า 23 แอมป์ตรงนี้ นะครับผมก็จะใช้นะครับในส่วนของการเปลี่ยนนะครับถ้าเราดูสเปคนะครับตรงนี้นะ ถ้าเราดูนะก็จะมีตรงนี้ เนี่ยฮะ นี่คือฐานเนาะนะครับเวลาเราใช้ในเรื่องของการเปลี่ยนนะครับก็ไปหาข้อมูลตรงนี้นะฮะหรือว่า ไปดูที่ 7-Eleven ก็ได้นะครับผมนะแล้วก็ตัวไขควงแฉกตรงนี้ต้องใช้นะครับอ่ะทีนี้ วิธีการทำอย่างไรนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะมี ด้านล่างนะด้านล่างนะครับเราลองดูด้านล่างนิดนึง นะครับตรงด้านล่างเนี่ยนะครับมันจะมี จุดนะครับที่เอาไว้นะครับทำการแกะนะ ก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ นะเราก็ใส่ไปเลย เนี่ยฮะก็คือมันจะมี นิดนึงตรงรูนะครับผมเราก็เอาใส่ไป นะครับพอสอดใส่ไปปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ทำการบิดนะครับมันก็จะง้างขึ้น นะครับผมอย่างเงี้ยเห็นไหม นะครับก็จะง้างขึ้นนะครับง่ายละ นะเปลี่ยนไม่ยากนะครับก็แกะออกมานะฮะนี่ฮะอันนี้คือข้างในของเขาจะเป็นประมาณนี้ นะครับผมนะก็จะมีถ่านตัวนี้อยู่นะครับตัวนี้ที่เรายึดใส่เสานะครับ ทีนี้ถ่านนะครับผมก็ ไม่ยากนะครับก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้แหละนะครับนี่คือตัวเดิมเนาะนะครับ นะเดี๋ยวลองดูกัน ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าใช้นานนะครับ2 ปีกว่านู่นนะฮะนี่คือสิ่งที่เราแกะออกมานะได้ละนะครับตัวใหม่ก็แกะเปลี่ยนตัวนี้ นะครับนี่คือตัวเดิมเขานะครับนี่คือตัวเดิมเขา เนาะนะครับเปลี่ยนตัวใหม่ไป ตรงใส่นะครับผมจุดนี้นะครับผมก็ จะมีในส่วนที่มันเป็นสปริงนะครับกับตรงนี้นะครับซึ่ง มันจะมีขั้วบวกขั้วลบใช่ไหมนะครับเนี่ย นะครับขั้วบวกเราก็จะหันมาทางนี้นะครับตรงที่เป็นขั้วลบ นะครับขั้วลบตรงนี้เราก็ใส่ตรงสปริงก็คือตรงนี้ ใส่เข้าไป เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย เนาะนะครับ เรียบร้อยนะครับลองกดดู มีไฟไหม นะครับเรียบร้อยนี่ก็ถือว่าเรียบร้อย นะครับ นะมีไฟออกแล้วก็ได้ยินเสียง ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้การประกอบเนี่ยนะครับมันก็จะมี เดือยตรงนี้นะครับผมนะเราก็เอาเดือยตรงนี้แหละใส่ขึ้นไปข้างบนถูกไหมสัญลักษณ์ของตัวระฆังก็ประมาณนี้นะครับเราก็ใส่นะครับผมเข้าไป ลองดูนะครับก็คือดันเข้าไปข้างบนก่อนนะครับแล้วก็ทำการ กดลงนี้ นะครับก็คือกดลงไปมันก็จะล็อกของมัน นี่ฮะ นะครับแค่นี้เองนะครับผม ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับ นะครับก็จะได้ยินเสียงนะเวลาเรากด โอเคก็ยาวๆไปนะครับนี่ก็ตัวเก่ามันเนาะนะครับดูตัวอย่างได้นะครับดูตัวอย่างได้นะครับเป็นในส่วนของตัวฐานตัวนี้นะครับโอเคประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ